Mortar strike on the way.
Hostile UAV active.
Another one. Another one.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Wait a minute. Who are you?
Enemy dropping into the AO.
Requesting fire mission. Target marked.
Copy your mark. Mortar strike inbound.
Nice.
Flyover.
Copy that. UAV.
Gas is closing in. Only 5 remain.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายดีไหมครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Warzone นะครับ ปืนที่ผมจะนำไปเล่นในวันนี้นะครับ จะเป็นปืนที่อยู่ในตระกูล AR นะครับ ปืนนี้นะครับค่อนข้างยิงนิ่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเคาะง่ายนะครับ ปืนนี้ก็คือปืน ปืนที่ผมจะนำไปเล่นในวันนี้นะครับก็คือ ISO HEMLOCK นะครับ ปืนนี้นะครับจะค่อนข้างยิงง่ายเลยนะ เพราะว่าปืนมันไม่ค่อยดีดเท่าไหร่นะครับ control ค่อนข้างง่ายเนาะ แล้วก็ยิงระยะไกลเนี่ยค่อนข้างแม่นยำและ damage ค่อนข้างสูงอยู่เนาะ ของแต่งจะหน้าตาเป็นยังไงจะไปดูกันนะครับ เซตที่ผมจะนำไปเล่นในวันนี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาของเซตปืนแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตที่ผมค่อนข้างถนัดเนาะ ส่วนเรื่องการจูนนะครับ การจูนอย่างแรกเลยก็คือปลายกระบอกปืนเนี่ยผมจะหนักไปที่ recoil นะครับ แล้วก็ bullet velocity นะครับ ส่วน barrel นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ หนักไปทาง recoil นะครับ แล้วก็ damage ส่วน under barrel ก็เหมือนเดิมเลย ก็คือหนักไปที่ recoil นะครับ แล้วก็การเล็งที่แม่นยำขึ้นนะครับ คือปืนนี้ก็เน้นให้มันยิงแม่นๆนะครับ ยิงคมๆเนาะ ส่วนลูกกระสุนนะครับก็ใช้แค่ 45 นะครับ เพราะว่ามันมีมากที่สุดก็คือ 45 เนาะ ส่วน optic นะครับผมก็จะใช้ตัวนี้เนาะ แล้วก็เรื่องจูนก็เหมือนเดิมเลยก็คือ aim down sight ถ้าใช้กล้องตัวนี้ผมจะจูนไปที่โค้ดเนาะ เพราะว่ามันจะได้ยิงง่ายๆหน่อย โอเคครับ ของแต่งก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ปืนนี้นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยกลิ่นอายมันจะคล้ายกับสกานะ ถ้าใครใช้สกาแล้วเนี่ย อยากลองเปลี่ยนปืนมาลองใช้ปืนนี้ได้นะครับ คือการยิงเนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันมากนะ คือกลิ่นอายจะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าปืนนี้อาจจะยิงง่ายกว่านิดหน่อยเนาะ โอเค จะไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับว่าปืนเนี้ยจะโหดขนาดไหนนะครับ จะเจอกันท้ายคลิปครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดแชร์คลิปนี้ให้ผมได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้ผมหน่อยนะ ผมจะได้อ่านนะครับ แล้วผมจะได้นำกลับมาปรับปรุงเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปรับชมเนื้อหาคลิปกันครับ โอ้ ไม่มีเกราะให้เก็บเลยแฮะ โอ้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  ลงก็มาถึงก็โดนยิงเลย โอ้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
Enemy buy station incoming.
โอ้ ไม่ตามด้วยเว้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> จะโดนยิงตายอยู่แล้ว ยิงเสร็จแล้วมันก็ไม่ตามด้วยแฮะ กำลังจะบอกเลยว่าไม่ กำลังจะพูดเลยว่าไม่มีเกาะ drop เลย
Friendly loadout drop on the way.
โว้วโว้ว บินมาแต่ไกลเลย
Hostile UAV in the sector.
โอ้ยเกาะก็ไม่มีแล้ว สองตัว ไอ้สองตัวที่ยิงเราตั้งแต่แรกแน่เลย ทำไมมันไม่ยิงกันเองวะ <laughs> ทำไมมันยิงแต่เราอยู่ ไม่เห็นจะได้ยินเสียงมันยิงกันเองเลย เหลือตัวเดียวแล้ว อีกตัววิ่งหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอ้ เจอแล้ว ไม่สู้เว้ย รอก่อน โอ้ ตามไว้ตอนนี้ นี่ไง ตามมาทำไม โอ้ย เกือบตาย เคดีนายจะยิงเราไม่ได้นะ นายต้องไปเล่นบาส เก็บโหลดเอาก่อนเว้ย น่าจะไม่มีใคร
Cluster mine deployed.
วางกับดักไว้ด้วย เผื่อมีคนล่อนลงมาเก็บ
Requesting recon in my location.
โอเค มีตัวหลังตัวหนึ่ง ยิงก่อน บินไปไหน
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Requesting recon flyover.
โอ้ เต็มเลยฮะแถวนี้
You're losing ground.
<laughs> กดผิด โอเคล้ม ขอซ้ำหน่อยละกัน ไม่ต้องชุบ รอโดดใหม่ โอ้ ข้างหลังก็มองมา อ๋อ ติดหน้าต่าง
Enemy soldier incoming.
ตัวใหญ่เกิน ตอนนี้นี่เงินเหลือๆเลย
Requesting recon in my location.
ซื้อ UAV ให้หมด <laughs> เวลาตายมันจะได้ไม่ต้อง drop เยอะ มีตัวในน้ำอีกแล้ว AFK เหรอ โอ้ ไม่ใช่แฮะ มันว่ายอยู่ ไม่ชอบยิงในน้ำเลยอ่ะ มันมองยากอ่ะ หรือผมมองไม่เห็นเองก็ไม่รู้
Requesting recon flyover.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
นี่ไงล่ะ บนบกมันต้องได้เปรียบกว่าสิวะ โอ้ พกของดีมาด้วย
UAV
ขอบคุณครับสำหรับ UAV
Requesting recon in my location.
Copy that. UAV is on station.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
UAV is being fuel.
<laughs>
RTB
ซื้อของนานเกิน
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Hostile UAV in the sector.
นะตกใจคิดว่าเกมค้าง
Moving here.
Resurgence is about to end. Make it count.
Hostiles launched a mortar strike. Find cover.
โอ้มีคนยิง airstrike มาด้วยเว้ย
Fire sale's over. Adjusting prices.
บอมโดนอย่างเงี้ย คือถ้าใครเจอบอมโดนก็วิ่งเข้าตึกนะครับ แล้วก็ปิดประตูเนาะ บอมโดนมันเปิดประตูไม่ได้นะ
Hostile UAV overhead.
แต่ถ้าด่านไหนที่แบบ
You got gas moving in.
มันไม่มีประตูหรือที่โล่งๆนี่คือเสียเปรียบมากเลยนะ หรือไม่ก็คือพยายามยิงมันนะ ยิงไม่นานหรอกแป๊บเดียวมันก็พัง ส่วนใหญ่จะโลกวิ่งหนีกันซะมากกว่า โอ้ยเกือบดีไฮอเลิร์ทำงาน ไม่มี perk น่าจะโดนยิงฟรีไม่ได้ยินเสียงด้วยเมื่อกี้ โอ้ซ้ายขวาหน้าหลังเลยเว้ย ไอตัวที่อยู่ในน้ำไปไหนแล้ววะ ขึ้นฝั่งไปแล้วมั้ง โอ้โหปีนก่อนให้ควักเลยเว้ย โอ้ใจเย็น
Requesting recon flyover.
Copy. UAV
มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเว้ย
Recon is on.
Resurgence has closed. No more second chances.
อยู่อ๋อปะโถก็ว่าอยู่ไหน ตายตายดีนะมัน AFK
Only 25 remain.
งูจะฉกตาตาย ว่ายไปไหนแล้ววะ ว่ายไปทางขวาแน่เลย นี่ไงล่ะ <laughs> คิดถูกที่วิ่งมา ขอเงินหน่อย
Hostile UAV in the area. Gas is closing in.
หรือแม่งให้หมด
Location.
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online.
อยู่ไหนวะ นอนทำอะไร ฝั่งนู้นก็มี น่าจะ AFK มาไอ้แก๊งโลเนี่ยโคตรเกลียดเลย
Be advised, UAV is exiting the AO. Hostile UAV in the
คือถ้าเจอคนที่เล่นโล่เก่งๆนี่คือแบบผมโคตรปวดหัวเลยนะ ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ <laughs> โอ้โอ้ว้าว
Hostile UAV overhead. Hostile UAV active.
ไม่ดาวอีก อะโธว้าว โอ้ยังตามมาอยู่เว้ย ตามมาทำไม
10 are left. Keep the pressure on.
เกือบตาย ดีมันวิ่งมาไม่ทัน เหลืออีก9ตัว
Gas is moving.
มันไปไหนหมดวะ วงแค่นี้เอง
Requesting recon flyover.
Copy that. UAV is on station.
อยู่ในน้ำอีกแล้วเหรอ โอเค ตัวฟรีชอบ มีคนอยู่ในบ้านที่เราออก มาด้วย
Be advised, UAV is exiting the AO.
7ตัว โอ้ จะไหวไหมนี่ เอ้า โดนวงอีก ดีดีดี ยิงกันให้ตายให้หมด ว้าวเว้ย เกือบตาย โอ้ ไม่โดนด้วยแฮะ
Remain. Stay sharp.
โอ้ ล้มพอดี อ๋อ โดนหลอย อ้าว มันไม่ซ้ำด้วยเว้ย ไอตัววิ่งเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ <laughs> ขอเติมเกาะก่อน เนียนเติมเกาะก่อน ไม่เห็นจริงดิ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมหน่อยนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ